เรามาดูหมายนี้นะครับ
อ่า
เด็ด
เออ เอ้ยโดนครับโดน หลุดไหมนี่ครับบอกแล้วว่าหมายเด็ด เห็นชัดๆเลยนี่ มาแล้ว
นี่ครับ
<laughs> หมายเด็ดจริงๆครับอันนี้
เด็ดไหมครับ
เด็ดจริงๆเลยสุดยอด
เต็มคอครับ
<laughs>
<laughs> โอเค
อ่ะ
เอาเบรกก่อนครับ
เบรกนะ เดี๋ยว ยังยังยังอยู่ยังอยู่ ปลดอยู่ นี่
เกลือเลยครับ
เต็มปากครับ สุดยอด โอเค
ผม